นิทานเรื่องหญิงชรากับเต่าวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีหญิงชราผู้ใจดี ชื่อว่ายายแก้ว อาศัยอยู่ตามลำพัง ยายแก้วมีชีวิตเรียบง่าย แม้ว่าจะไม่มีลูกหลานคอยดูแล แต่เธอก็ไม่เคยบ่น มีแต่ความสุขที่ได้ทำสวน ปลูกผัก หาปลา และแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนบ้าน เช้าวันหนึ่ง ยายแก้วออกไปหาปลาอย่างเช่นทุกวัน ขณะที่เธอกำลังเดินเลียบแม่น้ำ สายตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งแปลกๆริมฝั่งน้ำ ห่างออกไปไม่ไกลนัก มีเต่าตัวหนึ่งคว่ำท้องอยู่บนฝั่ง มันพยายามดิ้นรนกลับตัว แต่ดูเหมือนว่ามันจะอ่อนแรงมาก โอ้ แย่จริง เจ้าเต่าน้อยติดแงกอยู่แบบนี้ได้อย่างไร ยายแก้วรีบวิ่งเข้าไปใกล้ เธอใช้สองมือที่หยาบกร้านแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น หยิบเต่าขึ้นมาเบาๆ พลิกมันกลับไปในท่าที่มันควรจะอยู่ ขอบคุณท่านมาก ท่านได้ช่วยชีวิตข้า ข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ให้ได้ ยายแก้วสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเต่าพูด แต่เธอกลับหัวเราะออกมาอย่างไม่เชื่อ ข้าแก่แล้วหรือไร ถึงเริ่มได้หูแว่วว่าเต่าพูดได้ เต่าตัวน้อย เจ้ากลับไปเถอะ ไม่มีอะไรที่ข้าต้องการจากเจ้า ยายแก้วปล่อยเต่าลงไปในน้ำ แล้วก็หันกลับไปเดินต่อ ทิ้งความคิดเรื่องเต่าพูดได้ไว้เบื้องหลัง โดยไม่ได้คิดอะไรอีก หลายวันผ่านไป ขณะที่ยายแก้วกำลังนั่งพักผ่อน หลังจากทำงานสวนเสร็จ เธอได้ยินเสียงดังตึงตังจากนอกบ้าน เมื่อเปิดประตูออกไป เธอก็พบกับเต่าตัวเดิมที่เธอเคยช่วยไว้ นอนคอยอยู่หน้าบ้าน ท่านยายแก้ว ข้ากลับมาเพื่อทำตามสัญญา ข้ามีของวิเศษที่จะมอบให้ท่าน ยายแก้วขยี้ตาแล้วมองเต่าอีกครั้งอย่างไม่เชื่อสายตา แต่เต่าก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น พูดจาด้วยความมุ่งมั่น เจ้าเต่าน้อย ข้าช่วยเจ้าเพราะสงสาร เจ้าไม่จำเป็นต้องตอบแทนข้า ข้าไม่ต้องการอะไรเลย แต่เต่าไม่ฟัง มันใช้เท้าหน้าของมันคุ้ยดินเล็กน้อย และนำวัตถุหนึ่งออกมา มันเป็นหินวิเศษสีเขียวมรกตที่เปล่งแสงออกมาจางๆ นี่คือหินวิเศษ เจ้าหินนี้สามารถมอบพลังวิเศษให้ท่านได้ ขออะไรก็ได้ตามที่ท่านปรารถนา เพียงแต่ท่านต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง อย่าให้ความโลภครอบงำ ยายแก้วมองหินวิเศษด้วยความประหลาดใจ แม้จะมีความสงสัย แต่เธอก็รับหินนั้นมาไว้ในมือ ข้าไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่ แต่ถ้าเป็นจริง ข้าก็อยากขอสิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ข้าอยากให้สวนผักของข้าเติบโตดี ข้าจะได้มีอาหารพอเพียง เต่ายิ้มและค่อยๆหายลงไปในน้ำ ยายแก้วยังคงสงสัยในพลังของหินวิเศษนั้น แต่เมื่อเธอกลับมาที่สวนในวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าแปลงผักที่เธอปลูกไว้นั้น ออกผลดกมาก ผักเต็มแปลงดูเขียวขจี และงดงามยิ่งกว่าเคยเป็น ยายแก้วแทบไม่เชื่อสายตา โอ้โห นี่มันเรื่องจริงหรือ หินวิเศษนี้ทำให้สวนของข้าเป็นแบบนี้จริงๆ เมื่อเห็นความสำเร็จที่ได้จากหินวิเศษ ยายแก้วก็เริ่มคิดมากขึ้น เธอเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าขออีกจะเป็นอย่างไร เธออยากจะลองดู ถ้าข้าขออะไรอีกเล็กน้อย ข้าจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ข้าจะขอเงินทองนิดหน่อย ข้าจะไม่โลภมากหรอก ในคืนนั้นเอง ยายแก้วหยิบหินวิเศษขึ้นมาถือไว้ในมือ แล้วอธิษฐาน ข้าขอให้บ้านของข้ามีเงินทองเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพื่อที่ข้าจะได้ช่วยเหลือคนที่ยากจน เมื่อเช้าวันถัดมา ยายแก้วพบว่าบ้านของเธอเต็มไปด้วยถุงทองและเหรียญเงิน ยายแก้วตื่นเต้นมาก เธอรู้สึกว่าตอนนี้เธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนในหมู่บ้านได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยายแก้วก็เริ่มขอมากขึ้นและมากขึ้น เงินทองที่มากมายทำให้เธอเริ่มสนใจแต่สิ่งวัตถุ เธอใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่กลับใช้เวลามากขึ้นในความสะดวกสบายส่วนตัว ชาวบ้านที่เคยมาเยี่ยมเยียนก็เริ่มหายหน้าไป ความสุขที่เธอเคยมีจากการช่วยเหลือผู้อื่นก็เริ่มจางหาย วันหนึ่งเต่าตัวเดิมกลับมาหายายแก้วอีกครั้ง คราวนี้มันดูเศร้าและแสดงความห่วงใย ท่านยายแก้ว ข้าเห็นว่าท่านเริ่มถูกครอบงำด้วยความโลภ หินวิเศษนี้ไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อให้ตัวเองร่ำรวย ท่านต้องการช่วยเหลือผู้อื่น จำได้หรือไม่ ยายแก้วมองเต่าด้วยความละอายใจ เธอตระหนักได้ว่าความโลภได้ทำให้เธอลืมตัว ลืมเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ข้าผิดไปแล้ว เจ้าเต่าน้อย ข้าลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่การสะสมเงินทอง ข้าขอคืนหินวิเศษนี้ให้เจ้า ข้าไม่ต้องการมันอีกต่อไป เต่าพยักหน้าและรับหินวิเศษกลับไป ท่านทำได้ถูกต้องแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอก แต่เกิดจากความดีที่เรามอบให้ผู้อื่น ข้าหวังว่าท่านจะได้พบความสุขที่แท้จริง หลังจากนั้นยายแก้วกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม นิทานเรื่องพ่อมดเจ้าเล่ห์กับเด็กหนุ่มใจซื่อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยป่าเขียวขจี มีเด็กหนุ่มชื่อว่าเทียน เขาอาศัยอยู่กับแม่ผู้สูงอายุ ซึ่งป่วยกระเสาะกระแสะ แม้ครอบครัวของเทียนจะยากจน แต่เขาก็เป็นคนขยัน ซื่อสัตย์และใจซื่อ เทียนทำงานทุกวันไม่เคยบ่น เขาออกไปเก็บฟืนและผลไม้ในป่า เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนกับข้าวของเครื่องใช้จากชาวบ้าน และยังคอยดูแลแม่ด้วยความรักและห่วงใยเสมอ หมู่บ้านของเทียนเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ แต่ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับพ่อมดเจ้าเล่ห์ที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ชาวบ้านเชื่อกันว่าพ่อมดเป็นผู้ที่มีเวทมนต์ที่ชั่วร้าย และมักจะใช้เวทมนต์เพื่อหลอกลวงและครอบงำจิตใจของผู้คนให้ทำตามที่เขาสั่ง มีหลายคนเล่าว่าหากใครได้พบกับพ่อมดคนนี้ จะไม่มีวันได้กลับมาเหมือนเดิม วันหนึ่งในขณะที่เทียนออกไปเก็บฟืนในป่าลึก เขาพบกับชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ชายชราคนนั้นมีท่าทีน่าสงสาร เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและเต็มไปด้วยฝุ่น เทียนรู้สึกสงสารจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือ ท่านปู่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมมานั่งอยู่ที่นี่ ในป่าลึกขนาดนี้ ชายชรายิ้มอ่อนๆ แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์อย่างที่เทียนไม่ทันได้สังเกต ข้าแค่เหนื่อยและหลงทาง เจ้าหนุ่ม ข้าเห็นเจ้าเป็นคนใจดีเช่นนี้ ข้าอยากตอบแทนเจ้า เจ้าไม่อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้หรือ เทียนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจ ข้าขอบคุณท่านปู่สำหรับความหวังดี แต่ข้ามีความสุขที่ได้ทำงาน เพื่อดูแลแม่ของข้า ข้าไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ชายชรายิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์และร้ายกาจ เจ้าหนุ่มเอ๋ย ถ้าเจ้าได้สิ่งที่ข้ามี เจ้าจะได้ไม่ต้องทำงานหนักอีกเลย เจ้าจะได้พักผ่อนอย่างสบาย ใช้ชีวิตแบบคนร่ำรวย แค่ทำตามคำขอของข้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เทียนรู้สึกสงสัยในคำพูดของชายชรา แต่ด้วยความซื่อสัตย์เขายังคงถามด้วยความระมัดระวัง แล้วข้าต้องทำอะไรให้ท่านล่ะครับ ชายชรายิ้มกว้างและพูดด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว ข้าแค่ต้องการของวิเศษบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน เจ้าเพียงแค่นำมันมาให้ข้า ข้าก็จะมอบเงินทองมากมายให้เจ้า เทียนได้ยินดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าชายชราคนนี้ต้องการทำสิ่งชั่วร้าย เขาเริ่มคิดว่าชายชราคนนี้คงไม่ใช่ใครคนอื่น นอกจากพ่อมดเจ้าเล่ห์ที่ชาวบ้านพูดถึง ข้าขอโทษท่านปู่ ข้าจะไม่ขโมยของจากชาวบ้าน หรือหัวหน้าหมู่บ้าน ข้าไม่ได้ต้องการเงินทองที่ได้มาด้วยวิธีที่ผิด ข้าไม่ต้องการทรยศต่อผู้ที่ไว้ใจข้า เมื่อพ่อมดได้ยินคำปฏิเสธนั้น เขาโกรธมาก เขาเงยหน้าขึ้นมองเทียน และสายตาของเขาเปลี่ยนเป็นดุดันและน่ากลัว เจ้ามันโง่เขลา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเดินออกจากที่นี่ง่ายๆ เจ้าต้องชดใช้ที่กล้าปฏิเสธข้า พ่อมดเจ้าเล่ห์ร่ายเวทมนต์ด้วยความโกรธ เขายกมือขึ้นและเปล่งเสียงอาคม สายลมพัดแรงจนกิ่งไม้ลั่น เทียนถูกพลังเวทมนต์ของพ่อมดพันธนาการไว้ เขารู้สึกเหมือนมีเชือกที่มองไม่เห็นมารัดร่างกายไว้ ทำให้ขยับตัวไม่ได้ เจ้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าข้าจะได้สิ่งที่ต้องการ เทียนพยายามดิ้นรน แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ เขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากการสะกดของพ่อมดได้ ขณะที่พ่อมดกำลังจะเดินจากไปอย่างผู้ชนะ จู่ๆก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นบนท้องฟ้า ตามมาด้วยเสียงดังสนั่น เสียงนั้นเป็นเสียงของเทพแห่งความยุติธรรม ที่เห็นพฤติกรรมชั่วร้ายของพ่อมดเจ้าเล่ห์ พ่อมดเจ้าเล่ห์ เจ้าทำผิดมากเกินไปแล้ว เจ้าต้องชดใช้กับการกระทำที่ชั่วร้ายของเจ้า ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงมาที่พ่อมด ทำให้เขาล้มลงกับพื้น พลังเวทมนต์ที่ใช้สะกดเทียนไว้ก็สลายไป เทียนสามารถขยับตัวได้อีกครั้ง ก่อนที่พ่อมดจะได้ลุกขึ้นมาทำอะไรต่อ สายฟ้าก็ฟาดลงมาอีกครั้ง คราวนี้พ่อมดหายตัวไปในพริบตา ร่างของเขาสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลย จากเหตุการณ์ที่น่ากลัวนั้น เทียนรีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างตื่นเต้นและชื่นชมในความกล้าหาญของเขา เจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่มีจิตใจบริสุทธิ์และกล้าหาญ หากไม่มีเจ้า หมู่บ้านของเราอาจจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของพ่อมดเจ้าเล่ห์ ข้าขอขอบใจเจ้าเป็นอย่างมาก นิทานเรื่องช่างตีเหล็กผู้กล้าหาญ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านหนองเหล็กที่ตั้งอยู่ริมภูเขาใหญ่ ในหมู่บ้านนี้มีชายคนหนึ่งชื่อว่าคำเหล็ก เขาเป็นช่างตีเหล็กที่มีฝีมือดีเยี่ยม คนทั้งหมู่บ้านต่างพากันยกย่องเขาในฐานะช่างที่ทำอาวุธ เครื่องมือการเกษตร และเครื่องใช้ทุกชนิดอย่างแข็งแรงและทนทาน คำเหล็กเป็นคนขยันและซื่อสัตย์ เขารักงานตีเหล็กมาก และตั้งใจทำงานทุกวัน วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังตีเหล็กเพื่อทำเคียวสำหรับชาวนาอยู่ จู่ๆก็มีหญิงชราลึกลับ เดินเข้ามาในโรงตีเหล็กของเขา หญิงชราคนนั้นมีท่าทางลึกลับ ผ้าคลุมศีรษะสีดำ ยาวจนปิดบังใบหน้า เห็นเพียงแต่ดวงตาที่ดูเศร้าสร้อย เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นช่างตีเหล็กที่เก่งกาจ ข้าต้องการให้เจ้าทำสิ่งหนึ่งให้ข้าได้ไหม คำเหล็กหันมามองหญิงชรา แม้จะรู้สึกแปลกใจที่หญิงชรามาปรากฏตัวในโรงตีเหล็กของเขา แต่ด้วยความเคารพผู้สูงอายุ เขาก็ตอบด้วยเสียงนอบน้อม ท่านอยากให้ข้าทำสิ่งใดหรือ ข้ายินดีช่วย ข้าต้องการให้เจ้าตีเหล็กทำดาบวิเศษ ดาบที่สามารถปกป้องข้าได้จากภัยร้าย คำเหล็กรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่มีใครขอให้เขาทำดาบวิเศษมาก่อน แต่เขายังคงตั้งใจฟัง และไม่ปฏิเสธ ดาบวิเศษ ดาบธรรมดาที่ข้าทำจะปกป้องกันภัยได้เช่นไร ดาบนี้ไม่ใช่ดาบธรรมดา เจ้าต้องตีเหล็กจากแร่ที่อยู่ในภูเขาลูกนี้ แร่ที่ส่องประกายแสงสีทองเมื่อโดนแสงจันทร์เท่านั้น และเมื่อดาบนี้เสร็จสิ้น มันจะมีพลังในการปกป้องผู้ที่ถือครอง คำเหล็กรู้สึกทึ่งกับเรื่องที่หญิงชราเล่า แต่เขาก็ไม่รู้จะหาความจริงจากสิ่งที่เธอพูดได้อย่างไร ถ้าท่านเชื่อมั่นในฝีมือของข้า ข้าจะทำตามที่ท่านขอ แต่ข้าต้องขอถามว่า แร่ที่ท่านว่ามันอยู่ที่ไหน ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หญิงชราพยักหน้าอย่างช้าๆ และชี้ไปที่ภูเขาที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน บนยอดเขานั้น เมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวง เจ้าเดินขึ้นไปจะพบแร่ทองคำที่ส่องแสง อยู่ตรงหน้าถ้ำมังกรเก่าแก่ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คำเหล็กเตรียมข้าวของและคบไฟออกเดินทาง ไปยังภูเขา เขาเดินขึ้นทางที่คดเคี้ยว ไปตามทางเดินหิน และเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างทั่วทั้งป่า คำเหล็กสังเกตเห็นแสงสีทองที่ส่องอยู่ไกลๆที่หน้าถ้ำมังกร ตามที่หญิงชราบอก คำเหล็กเดินเข้าไปใกล้ และพบแร่สีทองที่ส่องประกายออกมา มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เขารีบเก็บแร่นั้นลงในถุงและเดินทางกลับบ้าน เมื่อคำเหล็กกลับมาถึงโรงตีเหล็ก เขาเริ่มต้นการตีดาบทันที เขาทำงานอย่างหนักไม่หยุดพัก ความร้อนจากเตาและเสียงของค้อนที่ตีลงบนเหล็กดังไปทั่วหมู่บ้าน คำเหล็กทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเขาในการสร้างดาบเล่มนี้ หลังจากหลายคืนที่ทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง ดาบวิเศษก็สำเร็จ ดาบเล่มนี้มีประกายแสงสีทองที่ไม่เหมือนดาบใดๆ คำเหล็กรู้สึกภูมิใจกับผลงานของเขา และรอให้หญิงชรากลับมา เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงชรากลับมาที่โรงตีเหล็กอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มาเพียงลำพัง ข้างหลังของเธอมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เดินตามเธอมา มันคือมังกรที่น่าเกรงขาม คำเหล็กตกตะลึงเมื่อเห็นมังกรอยู่ตรงหน้าเขา เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าหนุ่ม ขอบคุณเจ้าที่ทำตามคำขอของข้า ข้าจะปกป้องหมู่บ้านนี้ตลอดไป ทันใดนั้นร่างของหญิงชราก็เปล่งแสงสว่างออกมา ร่างของเธอแปลงเป็นเทพธิดาผู้มีอำนาจ มังกรข้างหลังของเธอคือผู้พิทักษ์แห่งหุบเขา เธอยิ้มและหายไปพร้อมกับมังกร คำเหล็กยืนมองด้วยความอัศจรรย์ใจ จากวันนั้นหมู่บ้านของเขาก็ได้รับการปกป้องจากอำนาจวิเศษของดาบและเทพธิดา ชื่อเสียงของคำเหล็กแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน คนต่างพากันมาขอให้เขาทำเครื่องมือและอาวุธวิเศษสำหรับพวกเขา และคำเหล็กกลายเป็นช่างตีเหล็กที่ผู้คนให้ความเคารพมากที่สุดในยุคนั้น